ครับพี่น้องพบกับช่องบ่อตุ้ยลำเพลินน้องไม่ใช่ครับ
มิวค่ะออก
มานี่ยังอีก สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะ
มาโดนไป
มาเบิ่งก่อนมาหอดเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง
นี่หยังมาเบิ่งนี่เป็นหยังหยังอ่ะว่าดูว่าดูเป็นหยังคือหยัง
ทีมงาน เอฟ ซี เยสใส่บอล
เบ ย ปวดโพดอะ
ตำรวจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะนี่นะ นี่ไปนี่นะนี่นะ อันหนึ่ง หน้าแหล่ไหม ทางนี้โลกนี่ไหมไม่ไม่อันหนึ่ง วันนี้เจอกันที่ไหน
พนมไพรค่ะอำเภอพนมไพรตำบลพนมไพรวัดวัดใช่ค่ะวัดกลางอุดม
วัดกลางอุดมเวท บ้านหกสิบบาท เอาเจอสองสาวพี่น้องโอ้ย ยากพี่น้อง ตอนนี้สาดเต็มแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามค่ะทดสอบค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ
ตอนนี้สาดเต็มหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยวองแน่บัด
ในช่วงบ่ายๆแดดร่มลมตกอย่างนี้นะคะก็จะมีเสียงหมอลำเพราะมากนะคะพี่น้องมาตอนเย็นๆก็มาทำบุญนมัสการองค์พระมหาธาตุมา บูชาดอกไม้มาไหว้องค์พระมหาธาตุตลอดทั้งวันนะคะการรอ
โอ้ยสะอ่อน
ท่านผู้มีเกียรติมาทำบุญเทศแถมพรนะคะ
เต็มหมดแล้วพี่น้องตอนนี้
ส่ง เสียง
พยาหมดแล้วครับตอนนี้
แถมพรจากพระคุณเจ้าไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปอีกนะคะทางด้านทิศตะวันออกข้างๆเวทีหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็กำลังสร้างเวที
ปาด พี่หนาพี่ตาพี่น้องหมด
ตั้งเวที
พี่หนาพี่ตาก็มีหมด
สวยงามมากนะคะยังไม่เสร็จแต่ก็อลังการงานสร้างต่อไปอีกนิดนะคะตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดอย่าลืมนะคะพาลูกพาหลานมาตักบาตรเอาเงินใส่บาตรพระคุณเจ้าร้อยแปดรูปนะคะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยสอน
ร้อยแปดองค์เพราะฉะนั้นก็หลังจากนั้นตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปดแล้วก็จะมา ตักบาตรวันเกิดเสี่ยงทาย
นี่ครับพี่น้อง
ตักบาตรปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะแล้วก็ ทำบุญข้าวเปลือกพี่น้องมีข้าวเปลือกก็มาทำนะคะ ในโอกาสนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีผ้าป่า คณะผ้าป่าที่ หลอมรวมแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาของญาติพี่น้องตามหมู่บ้านตามหน่วยงานนะคะ วันนี้ก็จะมีคณะผ้าป่า
สวยงามพี่น้องออกงานวันแรกเนาะ
ขออนุโมทนาบุญคณะผ้าป่าของคุณพ่อสุทิเทพประดง
ในรอบหลายวันเลย เขาเจ้าย่องพี่น้องเขาเจ้าว่าสวยงาม
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เป็นที่งามเป็นที่เขาเจ้า เรื่องจริงครับ เรื่องจริงครับพี่น้องนี่ครับ
อนุโมทนาบุญคณะผ้าป่า ครอบครัวเส้งหลี พร้อมลูกๆหลานๆเหลนๆทุกๆคน สามหมื่นแปดพัน บาท คณะผู้ใหญ่นราไพรสุวรรณ
สาดเต็มมาแล้วครับพี่น้องตอนนี้
บ้านคำพระตำบลนาโมน
คุณหมอ
สองพันหกร้อยยี่สิบบาท คณะของคุณพ่อสำรวยนามวล
คุณหมอใช่คุณหมอไหมเนี่ยถามหน่อย เวทีงามบ่
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่บาท
อันนี้มาปู
ผู้ใหญ่ศักดิ์
อันนี้อันนี้อันนี้มาปูสาดหรือมาหยัง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
มาปูสาดหรือมาเบิ่งซื่อๆ
คณะคำพระ
อุ้ยสะออด
หมู่เก้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้ยสะออด
ร้าน
นี่ครับพี่น้องครับ
เบี้ยวลาบก้อยบ้านจะโดห้าร้อยบาท
เพิ่นไอายกล้องพี่น้องครับพ่อไปหยัง
คุณพ่อสุริยา คุณแม่ประพันธ์โต๊ะสิงห์
จ้าจ้า
หนึ่งพันบาท
จ้า
คณะบ้านขาว
จ้าจ้า
หมู่สิบสอง ตำบลโพใหญ่ สองพันแปดร้อยสี่สิบบาท และคณะคุ้มใต้หมู่สี่ คณะของผู้ใหญ่สุกัญญาโตไทยาพร้อมครอบครัว
โอ้ย
ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
สังกะสีกับพ่อสอมแน่
คณะ
สังกะสีกับพ่อสอมแน่
คุ้มใต้หมู่สี่
สอมเด้อสอมเด้อ
ของผู้ใหญ่สุกัญญาโตไทยาพร้อมญาติพี่น้อง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
พี่น้องตอนนี้สาดเต็มแล้วพี่น้อง
และก็ขออนุโมทนาบุญต้นเงินที่กำลังแห่รอบองค์พระมหาธาตุสองต้นใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณกลองยาวที่นำเสียงไพเราะ พาพี่น้องได้สดชื่นแจ่มใส มีนางรำมีเสียง ดนตรีมโหรีนะคะอยู่ก้องรอบวัดกลางอุดมเวทค่ะ
หมอลำซิ่งกับเบิดมือพี่น้องคนนี้ครับน้องสุดยอดเอาเดี๋ยวผมสิย้ายไปหาเจ้าภาพก่อนลงทานกับเพื่อนอะไรพี่น้องคนนี้เป็นยังไงโอเคบ่เวทีพี่เนี่ย
ครับผม
สากจอเป็นไหนโอเคบ่
<chuckles>
ยังก็เป็นอาชีพไหนเดี๋ยวถือฟืนถือไฟเข้าไป
แม่น แนวจอ แอลดีเนาะ
ผมไม่บอกก็มันพออเพราะอย่างนั้นไม่พูดมาอย่างที่เพิ่นการเงินน่ะเราเสียดายเราบอกสิบ่ใจแล้วว่ะบ่มาปีหน้าโอ้ยอันผู้เช็คเพิ่นเช็คแล้วมันรู้จักก่อนข่อยอีกว่าซั่น
อ๋อ <chuckles> อาจารย์
โอ้ย
อาจารย์กาญจนาครับ
แม่นแล้วเราก็เราก็มักเนาะเราก็อยากให้เขามาเนาะ
ครับ
มื้อนี้เป็นตาคนหลาย
มื้อที่สองครับ แม่น
วันเสาร์สับเนาะ
แม่น
อัญญาแท้ละมื้อนี้หมอลำซิ่งหัวจังม่วงเนี่ย
ฮอดห้าโมงครับ
เอามีหนังน้ำดิเนี่ย
หนังก็มีเดะ
เพิ่นว่ามันสิสายไข่อ้อยได้ล่ะ
แม่น
ปานมีหนังน้ำเดียวว่าคือสุดยอดแท้บ่ธรรมดาตัวนี้
หนังมี มี
อ้าวสุดยอดพี่น้องเนี่ยคนกำลังลังมากพี่น้อง กำลังอีกสักพักเต็มแน่นอนแหละไม่ต้องห่วงพี่น้องอาญาแท้ละเออ กำลังล้างมากพี่น้องสายกำลังมากผมบางคนเขาอันนั้นมากครับพี่น้องกำลังมาเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้ นี่พี่น้องส่วนต้นแห่ต้นเงินนี่ไม่ต้องห่วงพี่น้อง มาดงอ่ะกองยาวเนาะ พนมไพรนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องดงกันกองยาวนาฏศิลป์นี่ไม่ต้องห่วงพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องนี่แค่ได้นี่ครับพี่น้อง แห่บัดมือนะพี่น้อง ตั้งแต่เช้าฮอด ว่างกินข้าว คุณหมอมาเนี่ย คุณหมอ มอไซค์สองคน โอ้ย เอาพี่น้องครับ เอาพี่น้องวันนี้จะลืมไหมร่างใจพี่น้องวัดกลางอุดมเวทเนาะอำเภอพนมไพร จังหวัด มหาอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องโอ้ยเนาะ มาลงสิบบาทสอดแจ้ง อย่าลืมไม่แรงใจนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สองขีดเดือนโอ้ยตลอดเลยหมดยังมาแล้วอยู่บนมากหลายกองยาวนี่มากหลายเนาะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าพอไหมเนาะเบื้องแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจพี่น้อง เมื่อนี้ถือว่าแล้วเร็วพี่น้องนะขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปว่าทีมงานครบเต็มอัตราตอนนี้พี่น้อง ทั้งแดนเซอร์ทั้งศิลปินทั้งนักร้องทั้ง ทีมเบื้องหลังคนไว้เนาะเต็มอัตราพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนี่ครับ ต้องฟ้าว่าพี่น้องเดี๋ยวลิขสิทธิ์พี่น้องสวัสดีครับ